ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาภายหลังจากที่กัมพูชาเปิดฉากยิงฝ่ายไทยที่บริเวณปราสาทตาเมือนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เรียกว่าบานปลายเป็นอย่างมากเพราะดูเหมือนว่าเป้าหมายของกัมพูชาไม่ใช่การสู้รบทางการทหารแต่เป้าหมายของกัมพูชาคือพี่น้องประชาชนคนไทย กองทัพภาคที่สองสรุปการสู้รบกับทหารกัมพูชาหลังทหารไทยถูกโจมตีต้องตอบโต้ตามที่สถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอชี้แจงสรุปผลการปฏิบัติการที่สำคัญประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากการยิงบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่าทางทิศตะวันออกปราสาทตาเมือนฝ่ายไทยเริ่มตอบโต้สรุปที่สำคัญดังนี้พื้นที่ตรงข้ามปราสาทโดนตวนปรากฏข่าวสารรถถังของฝ่ายกัมพูชาสูญเสียสองคันขณะที่ฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้าใส่พื้นที่อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษบริเวณปั๊มน้ำมันพื้นที่เขาพระวิหารมีการปะทะกันตั้งแต่วัดแก้วไปจนถึงภูมะเขือปัจจุบันทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในที่ตั้งพื้นที่ช่องจอมฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธยิงสนับสนุนยิงต่อที่ตั้งฝ่ายพลเรือนเช่นวิทยาลัยการอาชีพอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและบ้านเรือนของประชาชนคนไทยและพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมหลังจากประกาศปิดการท่องเที่ยวฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้กำลังเข้าโจมตีฝ่ายเราตั้งแต่ห่วงเข้ารวมทั้งใช้อาวุธยิงสนับสนุนยิงเข้าที่ตั้งพลเรือนอย่างต่อเนื่องปัจจุบันยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติด้านการช่วยเหลือประชาชนอพยพประชาชนแปดพื้นที่ได้แก่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพนมดงรักอำเภอกาบเชิงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำขุ่นอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือนตามแผนและจัดรถครัวสนามประกอบอาหารสนับสนุนให้กับส่วนราชการจังหวัดในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้ตามรายงานมีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายรวม สิบเอ็ด พื้นที่ได้แก่บ้านหนองแรดตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์กระสุนปืนใหญ่ตกสิบนัดบ้านผือตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกปตท.บ้านผือและตชดสองสองสี่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บบ้านขี้เหล็กตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์กระสุนปืนใหญ่ห้านัดบ้านสายโทสิบใต้หมู่ที่สองตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดกระสุนปืนใหญ่สิบนัด บ้านกรวดหมู่ที่สามและหมู่ที่ห้าตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดกระสุนปืนใหญ่ตกเจ็ดนัดบ้านสายโทสิบสองใต้หมู่สิบหกตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดกระสุนปืนใหญ่ตกสามนัดบ้านโคกกระชายตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์กระสุนปืนใหญ่ตกสามนัดซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดมีประชาชนบาดเจ็บ ยี่สิบ คนเสียชีวิต สิบสอง คนจากเหตุการณ์ที่กัมพูชากระทำการโจมตีด้วยอาวุธใส่พื้นที่พลเรือนของไทยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอเรียกร้องให้หยุดการกระทำดังกล่าวตามหลักสากลของกฎหมายมนุษยธรรมโดยจะโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารประเทศไทยยึดมั่นในหลักนิติธรรมและคุณค่าสากลของมนุษยธรรมแต่จะไม่ยอมให้การโจมตีใดๆละเมิดอธิปไตยและบ่อนทำลายศักดิ์ศรีของชาติได้ ขณะที่ล่าสุดครับวาสนานานุ่วมครับผู้สื่อข่าวอาวุโสก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเทียบชัดยอดสูญเสียทหารเขมรโจมตีพลเรือนเป็นหลักส่วนทหารไทยโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นมีชาวบ้านโดนลูกหลงบ้างมีรายงานยอดความสูญเสียของทหารกัมพูชาไทยในการสู้รบวันแรก ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด การปะทะในพื้นที่หน้าปราสาทตาเมือนธมทหารพลน้อยรอสี่สองเสียชีวิตหนึ่งรายใต้ปราสาทตาเมือนธมเสียชีวิตแปดรายทหารสามประชาชนสี่พระสงฆ์หนึ่งพื้นที่ภูมะเขือทหารกัมพูชาเสียชีวิตสิบสี่นายรวมยี่สิบสามนายผลปฏิบัติการโจมตีสามบกพลสนับสนุนที่แปดเก้าพลน้อยสี่สิบสองโดนโจมตีคลังอาวุธและเสาสัญญาณที่ยอดภูมะเขือโจมตีรถถังสองคันตรงข้ามเขาสัตตโสมยี่สิบห้ากรกฎาคมหกแปดปืนใหญ่โจมตีตรงข้ามช่องบกทำลายปืนคอหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอกทหารเขมรเสียชีวิตหนึ่งนายโจมตีตรงข้ามช่องบกทำลายคอหนึ่งร้อยรวมสามกระบอกทหารเขมรเสียชีวิตหนึ่งนายส่วนการสูญเสียฝ่ายไทยนั้นพลเรือนเสียชีวิตสิบสามรายบาดเจ็บสาหัสเจ็ดรายบาดเจ็บปานกลางสิบสามรายบาดเจ็บเล็กน้อยสิบสองรายรวมทั้งสิ้นสี่สิบห้ารายพลทหารเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสหกนายบาดเจ็บปานกลางห้านายบาดเจ็บเล็กน้อยสามนายรวมทั้งสิ้นสิบห้านายอย่างไรก็ตามสถานการณ์การสู้รบยังคงดำเนินต่อไปเป็นวันที่สองครับคุณผู้ชมโดยในเพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าตึงเครียดตีสี่ครึ่งเสียงปืนดังแล้วพบกัมพูชาเข้าประชิด
สลัดของใครใครบรรยากาศใคร ประกาศ การการ นะครับครับไป ครับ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  เทียบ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 กำลังเทียบเจ้า เจ้าเจ้า เทียบเทียบเทียบ มาโอ้ยบนไปบนไป มาละ มวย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 
ต่อมามีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าอาวุธไทยออกรบ เอ ที เอ็ม จี หนึ่งห้าห้า เอ็ม เอ็ม ปืนไทยทำเองไม่น้อยหน้ายิงต้าน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กัมพูชาเป้าหมายที่ตั้งทหารกัมพูชาอำเภอจอมกระสานต้องราบขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ของกองทัพภาคที่สองก็มีการโพสต์ข้อความนะครับว่าไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรุกใครรานแล้วเป็นไม่ได้แฮชแท็กส่งกำลังใจลูกทัพฟ้าขณะที่ในเพจของ Army Military Force สำรองก็มีการโพสต์ข้อความนะครับว่าด่วน เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีทหารไทยใช้ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ยิงสนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของทหารกัมพูชาเบื้องต้นมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตแต่ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด คุณผู้ชมครับเสียงปะทะยังไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียวกัมพูชาเสริมทัพบุกไทยไม่หยุดเช่นกันหวังยึดปราสาทตาเมือนธมแต่ก็ไม่สามารถทำได้ขณะที่หนึ่งวันที่ผ่านมาฝั่งไทยสามารถยึดและก็ทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาหลายจุดพร้อมยึดฐานได้จนพลโจรของกัมพูชาแตกกระเจิงหาที่หลบภัยกันจ้าละวันกับหนึ่งวันภารกิจทหารไทยมีพลรบเสียชีวิตหนึ่งนายส่วนฝั่งโจรกัมพูชาประเมินว่าโจรรบเขมรเสียชีวิตแบบประมาณการยากขั้นต่ำสี่ร้อยสูงสุดอาจจะถึงพันกว่าคนวันนี้เป้าหมายไทยเราทำลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฝั่งโจรโดยใช้ปืนใหญ่อัตราจรล้อยางยิงไกล สี่สิบ กิโลเมตรอัตราการยิง หก นัดต่อนาทีสำคัญคือผลิตในประเทศไทยอีกแล้วครับท่านเราไม่สามารถเรียกทหารเขมรว่าทหารได้เนื่องจากทหารต้องมีวินัยมีระเบียบปฏิบัติตามหลักสากลแต่ถ้าหากทหารคนไหนไม่มีวินัยก็ไม่ต่างอะไรจากโจรจับปืน
ពុកម៉ែបងប្អូនគឺថាសលេងកប៉ាល់ខ្លាំងមែនទែនគឺថាពួកខ្ញុំភ័យខ្លាំងមែនទែនអរគ្នាអើយអូយព្រះអើយជួយថែរក្សាកូនចៅផងអូយភ័យដល់គ្នាអើយអូយជួយជួយផងគ្នា។